ในรูปอะคนที่ใส่ก็คือเป็นฮยอนอานะเดียก็เลยกดมาหนึ่งตัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เดียจะมา haul แล้วก็ try on เสื้อผ้าที่ได้มาจาก SHEIN กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ SHEIN เขามีโปรโมชั่นอยู่นะ ก็คือจะเป็น สองพันยี่สิบสาม SHEIN สิบสอง สิบสอง Big Sale นะคะ เป็นโปรโมชั่นลดวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะทุกคนก็คือเซลล์แบบจุกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้าตัวแรกที่เดียเลือกมาเลยนะทุกคน ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวที่เดียใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ตัวเนี้ยที่เดียเลือกมานะ เพราะว่าในเว็บอะยี่ห้อ Dazy หรือเปล่าหรือ Dazy ในรูปอะคนที่ใส่ก็คือเป็นฮยอนอานะเดียก็เลยกดมาหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าตัวอื่นดูจากทรงแล้วเนี่ยฮยอนอาน่าจะใส่สวยแต่เราอาจจะแบบใส่แล้วไม่ได้แบบ work เหมือนกับหุ่นเขาเนื้อออกปะเดียก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะคิดว่าเฮ้ยมันมีความชิคมันมีความเก๋แล้วมันก็เป็นปาดไหล่แบบนี้ด้วยทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้โป๊เกิน เพราะว่ามันก็มีสายตรงเนี้ยขึ้นมานิดนึงนึกออกปะให้มันตรงเนี้ยไม่ดูแบบโล้นๆจนเกินไปนะคะ แล้วก็สายเนี่ยก็เป็นแบบผูกไว้ด้านหลังนะผูกเป็นโบมัดเอาไว้นะคะ ผ้าของเขานะคะก็จะมีความนุ่มมากแล้วก็มีความยืดหยุ่นเลยนะ อันนี้ก็คือช่วงแขนเนี่ยก็คือมีความยืดนะคะ ไม่ได้รัดจนรู้สึกอึดอัดนะ ด้วยความที่มันเป็นเสื้อปาดไหล่ใช่ไหมเวลาเราทำอะไรที่มันทำอัดทะแมงเนี่ยมันก็จะเลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องแบบคอยดึงนิดนึง แต่ความเก๋ที่เดียชอบเสื้อตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือตรงชายเสื้อทุกคนมันมีความเป็นสามเหลี่ยมลงมา ซึ่งเดียมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เราอะดูเพรียวขึ้นมานิดนึง มันจะทำให้แบบไม่ดูตัน ไม่ดูตัดเป็นแบบตรงๆอะนึกออกปะมันมีความเพรียวลงมานิดนึงในความรู้สึกของเดียนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าตัวนี้ก็คือน่ารักมากๆนะ ตัวที่สองนะคะที่เดียเลือกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวคอเต่าแล้วก็เป็นแขนยาวเนาะสีออกครีมแบบสีเบจเบจอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมี detail น่ารักน่ารักตรงคอเต่าเนี่ยมันจะมีลายดอกไม้สีน้ำตาลเขียวๆซึ่งมันไม่ได้แย่งซีนมากนะแล้วก็มันยังทำให้ลุคเราอะดูมีอะไรนะคะเนี่ยพอใส่ออกมามันก็คือดูน่ารักมากทุกคน อันนี้ก็คือเราสามารถไป match กับกางเกงยีนขายาวหรือว่าขาสั้นก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะใส่ตัวนี้ไปในพวกหน้าหนาวใช่ปะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเราสามารถ layer ได้ก็คืออันนี้ใส่ข้างในใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะใส่เป็นเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ข้างนอกใส่ทับเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ให้เปิดบริเวณคอตรงเนี้ยให้มันเห็นคอเต่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ลายดอกไม้ตรงเนี้ยมันก็จะดูน่ารักใช่ไหมแล้วก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดอากาศมันไม่ได้หนาวเกินใช่ปะเราก็สามารถใส่เสื้อตัวเนี้ยเปล่าๆแล้วก็ layer ความสนุกด้วยแบบสร้อยแบบเนี้ยแบบที่เดียทำใช่ปะมันก็ดูสวยแล้วก็ดูน่ารักขึ้นมาแล้วอะมันดูทำให้เสื้อดูมีอะไรมากขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือสีที่เดียเลือกมาเนี่ยเราสามารถไป match ได้กับเสื้อหลายแบบมากๆนะอันนี้คือเอาแจ็คเก็ตมาใส่คลุมสีสันอะไรก็คือแบบเข้าได้หมดเลยนะคะ อันต่อมาจะเป็นกางเกงขายาวนะ สีออกแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็น Size M นะทุกคน กางเกงเนี่ยก็คือพอดีพอดีกับตัวเดียใช่ไหมแต่ว่าจะมีแค่แบบชายกางเกงที่มันจะแบบยาวเลยออกมาหน่อยเนาะเพราะว่าเราเป็นสาวแบบตัวเล็กนิดนึงไม่ได้สูงมากใช่ไหมก็อาจจะต้องเอากางเกงเนี่ยไปตัดขานิดนึงนะคะ แต่นอกนั้นก็คือดีมากๆนะ ตัวนี้จะมีความผ้าหนาอยู่ประมาณนึงเลยนะคะแล้วก็มีความทิ้งตัวนิดนึงจะไม่ได้แบบบางๆ แล้วก็ดูแบบไม่เป็นทรงอะนึกออกปะอันนี้คือทำดีมากน่าจะใส่ได้อีกนานๆเลยสำหรับกางเกงตัวนี้นะ เอาไป match ทำงานก็ได้ เอาไป match ใส่เป็นแบบเที่ยวก็ได้ เราอาจจะใส่เป็นเสื้อ crop หรือว่าใส่เดี่ยวข้างบนอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เป็นกางเกงตัวเนี้ยข้างล่างก็คือเข้าแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแจ็คเก็ตนะ เดียเลือกตัวนี้มาเพราะคิดว่ามันน่าจะเข้ากับเซตลุคนี้ได้นะคะ เสื้อตัวนี้แล้วก็กางเกงอันเนี้ยมันน่าจะไปได้ดีกันเป็นหนึ่ง outfit อะไรเงี้ย พอใส่ออกมาสีมันก็คือดูมีความอุ่นๆมากๆเลยนะ อันนี้คือถ้าแบบเป็น feel จิบชาหรือกาแฟร้อนใช่ปะก็จะดูเข้ามากๆนะ แล้ว background ข้างหลังก็อาจจะเป็นใบไม้เปลี่ยนสี หรือว่าใบไม้สีเหลืองๆใบแปะก๊วยอะไรเงี้ยก็คือน่ารักมากๆนะคะ อันนี้เป็นลุคที่เหมาะกับ autumn มากๆนะ เดียรู้สึกลุคนี้คือสวยมากแล้วสีมันน่ารักนะ มันมีเป็นสีเบจเบจแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีออกน้ำตาลแดง ส้มๆนิดนึงก็คือน่ารักมาก มันดูมีความสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะ ตัวข้างในเนี่ยเราสามารถใส่ layer เป็นสีขาวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นสีแบบทึบๆเข้มๆไปก็ได้ แต่เดียคิดว่าสีอ่อนเนี่ยมันน่าจะไปได้ดีกับเสื้อตัวนอกมากกว่าเนาะ ตัวต่อมาที่เดียเลือกนะคะ จะเป็นกระเปงขาสั้นนะความกระเปงใช่ไหมมันก็จะ safe เวลาที่เราเดินหรือทำอะไรใช่ป่ะมันก็จะเหมือนแบบเราไม่ต้องมาใส่กางเกงซับข้างในมันก็คล่องตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีที่เข้าได้กับทุกชุดเหมือนเดิม ก็คือเลือกมาให้มัน match ได้หลายๆลุคนะ แล้วเดียก็เลือก match กระโปรงตัวเมื่อกี้นะคะ กับเสื้อตัวนี้นะที่เดียใส่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เดียเลือกมาจาก SHEIN เหมือนกันนะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ใช่ไหมอันนี้จริงๆเราก็สามารถใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบ pure ๆตัวนี้ไปเลยก็ได้เนาะมันจะเป็นกระดุมมุกๆนะคะ แล้วก็แขนเนี่ยจะมีความพองๆนิดนึง ไหล่ตรงนี้ก็จะมีความตั้งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พองนิดนึงใช่ปะคือเสื้อตัวเนี้ยมันทำให้อำพรางแขนนะทำให้ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแขนเราอะแบบใหญ่หรืออะไรแค่ไหนนะทุกคนมันก็จะทำให้เรามีความดูตัวเล็กนิดนึง ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เป็นลายทางแบบลายเล็กแบบเดิมนะ ก็จะทำให้ดูไม่อ้วนมากนะคะ แล้วก็กิมมิกเนี่ยความน่ารักเนี่ยมันจะอยู่ตรงคอปก แล้วก็พวกแบบตรงชายเสื้อหรือว่าตรงชายข้อมืออย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นยึกๆอย่างเงี้ยเป็นระบายระบายนะคะ ซึ่งเดียคิดว่ามันน่ารักมาก อันนี้เป็นเสื้อแบบแขนยาวแบบ plain plain เลยนะทุกคนที่มีกิมมิคแค่แบบน่ารักตรงนี้ใช่ไหมสิ่งที่เดียคิดในหัวใช่ปะว่าจะเอามา match กันเนี่ยก็คือจะเป็นเสื้อกั๊กไหมพรมสีน้ำเงินอันนี้ เอาตัวเนี้ยคลุมอยู่ข้างนอก แล้วก็ให้มันออกมาเป็นเสื้อลายทางข้างนอกนะคะเดี๋ยวเดียไปใส่ให้ดู ตัวข้างในอ่ะมันก็จะเรียบๆไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมเป็นเหมือน basic piece ที่เราสามารถเอาไป match กับตัวอื่นๆได้นะคะ สิ่งที่จะทำให้มันน่ารักก็คืออย่างที่บอกเสื้อกั๊กสีน้ำเงินอันนี้ เขาเป็นสีน้ำเงินที่แบบไม่ได้เข้มอ่ะจริงๆมันต้องเรียกว่าสีกรมแม้แล้วก็ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือตรงกระดุมของเขานะคะ มันจะมีความเป็นกระดุมไม้อ่ะซึ่งมันให้ feeling แบบ homey แบบ cozy มากๆเลยนะ ใส่กั๊กแบบง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องติดกระดุมก็ได้หรือว่าใครจะติดกระดุมไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ติดกระดุมมันก็จะให้ feel มีความ chill มีความ cozy มีความ warm ๆก่อนเนาะอันนี้ก็คือน่ารักมากนะคะ ถ้าใครไปใส่เป็นแบบกระโปรงสั้น หรือว่าเป็นกางเกงยีนแล้วก็เป็นบูทอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ามันก็จะน่ารักอีกแบบ ตัวต่อมาที่เดียสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบมีความแขนยาวระบายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะสามารถใส่เป็นปาดไหล่ก็ได้ หรือว่าจะใส่ให้มันตั้งขึ้นมาแบบก็ได้นะ มีความใส่ได้สองแบบนะคะ ก็มีความน่ารักแล้วก็ตัวนี้เป็นความแบบผ้าไม่ได้หนานะ แล้วก็สามารถใส่ในประเทศไทยได้น่าจะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ส่วนสิ่งที่เดียคิดว่าจะเอามา match กันนะ ก็คือจะเป็นกางเกงขายาวสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันกับรอบที่แล้วที่เดียสั่งมานะคะ ซึ่งรอบที่แล้วที่เดียสั่งเนี่ยจะเป็นสีดำ Size L ซึ่งมันจะมีความใหญ่แบบโคร่งมากๆนะ รอบนี้เดียก็เลยลองสั่ง Size M มานะคะ แต่เดียไปดูความเอวความอะไรมาแล้วใช่ปะคือขนาดมันก็ลดลงไปเยอะอยู่เหมือนกันเดียก็เลยไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่ารอบนี้สั่งมา Size M อ่ะมันจะใส่แล้วดูอ้วนดูอะไรมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันจะพอดีไหมเพราะว่ามันเป็นสีอ่อนด้วยนะคะ แต่ว่าก็ลองดูเพราะว่า Size L คือมันใหญ่แบบโคร่งไปมากๆเลยอ่ะเออคิดว่ามันน่าจะน่ารักดีถ้า match ตัวนี้สีครีมนะคะ กับสีดำอันนี้เนาะตัวเสื้อนะคะ พอใส่ออกมาแล้วก็คือน่ารักมากๆทุกคน มันดูมีความ feminine มากๆเลยดูมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แล้วก็เวลาเปิดไหล่ออกมาเนี่ยมันก็จะดูแบบมีความเปรี้ยวขึ้นมาอีกหนึ่งระดับใช่ไหมแบบเนี้ยเห็นปะมันจะทำให้เราดูมีความเซ็กซี่เล็กๆขึ้นมานะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มันดูมีความคล่องตัวคล่องแคล่วนะคะ เวลาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยใส่เป็นแบบเนี้ยก็ดูน่ารักไม่ต่างกันนะ เสื้อผ้าตัวสุดท้ายที่เดียเลือกมานะคะ จะเป็นเดรสกระโปรงแบบยาว เป็นดอกไม้ มีความพลิ้วๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้ข้างในมีซับกระโปรงให้ด้วยนะคะ คือมันน่ารักมากอะ material อะไรอย่างเงี้ยก็คือดูดีเลยนะคะ มันจะเป็นดอกไม้สีๆอย่างเงี้ยมีความพาสเทลอยู่นะ มีความแบบเจ้าหญิงนิดๆ ไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ พอลองใส่ดูแล้วเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยเลยนะ มันสามารถใส่ไปออกงานได้เลยนะ หรือว่าจะใส่ไปคาเฟ่ที่มันมีธีมแบบดอกไม้ หรือว่าไปเขาใหญ่ไปสวนดอกไม้อะไรเงี้ย แล้วแบบวิ่งพลิ้วๆถ่ายภาพอะไรเงี้ยเดียคิดว่ามันจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ซับอะไรก็คือใส่แล้วแบบปลอดภัยนะ ใส่แล้วไม่โป๊ช่วงบริเวณตรงอกตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับตามขนาดเชือกที่เราลูดเข้าลูดออกได้เลยนะว่าเราอยากให้มันแบบใหญ่เล็กแค่ไหนก็คือปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ้าตรงนี้มันก็จะมีความเป็นแบบซีทรูอยู่เล็กๆนะ มันก็เลยทำให้เวลาใส่เนี่ยดูแล้วมันไม่ดูตันๆอะไรเงี้ย ดูแล้วมันก็ยังจะดูมีความเพรียวมีความสวยอยู่อะทุกคนตัวนี้คือแบบน่ารักมากนะคะ ตัวนี้คือชอบเลยแล้วก็เชียร์น่ารักน่ารักมาก อย่างสุดท้ายที่เดียเลือกมาจาก SHEIN นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าจัดระเบียบค่ะ ข้อดีของกระเป๋าจัดระเบียบนะคะ ก็คือเราสามารถแพ็คกระเป๋าเป็น outfit เป็นชุดๆอย่างเงี้ยใส่เข้าไปในกระเป๋าเดินทางของเราได้ แล้วเวลาที่เราแบบเดินทางไปไหนใช่ไหมเวลาเราจะหยิบเสื้อผ้าออกมาเนี่ยเราก็หยิบกระเป๋าจัดระเบียบออกมาเลย แล้วก็สามารถหยิบเลือกชุดอะไรได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยเป็นระเบียบแล้วก็ไม่รกด้วยนะ ในเซตนี้นะคะ ก็คือมีกระเป๋าย่อยๆอยู่ข้างในเยอะมากนะ สามารถเอาไปใส่ makeup ก็ได้หรือว่าใส่พวกสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าในการเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ป่ะพวกอุปกรณ์ชาร์จแบตอุปกรณ์กล้องอะไรต่างๆเนี่ยก็คือใส่เข้ามาในนี้ได้เพราะว่ามันจะมีบางใบที่จะมีความบุนิ่มๆอยู่นิดนึงนะคะ อย่างเวลาที่เดียไปเที่ยวอย่างเงี้ยบางทีเดียก็จะแยกเลยนะ ใช้กระเป๋าหนึ่งในการใส่พวกชุดชั้นในกับกางเกงในก็จะใส่เข้าไปในนี้เลยทั้งหมดนะคะ หรือว่ากระเป๋าหนึ่งเอาไว้ใส่ ถุงเท้าในทริปนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแยกให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะ เวลาที่เราไปถึงโรงแรมหรืออะไรเงี้ยมันจะได้หยิบได้ง่ายๆไวๆนะคะ ไม่ต้องมาคอยหาวุ่นวายหรือกระเป๋ามันรกอันนี้ก็จะเป็น haul try on เสื้อผ้าทั้งหมดที่เดียสั่งมาจาก SHEIN นะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปสั่งกันได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามี สองพันยี่สิบสาม SHEIN สิบสอง สิบสอง Big Sale นะคะ ไปเลือกซื้อไปลองส่องๆดูได้นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย